เราเป็นคนชอบทำอาหารแบบที่ชอบทำจริงๆครับพอเข้าไปปีหนึ่งเนี่ยแน่นอนมันก็เป็นหลักสูตรบริหารทฤษฎีเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยเราก็ตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วเราไม่รู้ว่าเราผ่านไปแล้วสี่ปีกว่าจะรู้จริงๆอ่ะเราจบมาอายุยี่สิบสองอ่ะ เราต้องไปเลือกเส้นทางอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็เลยอยากรู้จริงๆว่าการที่ชอบทำอาหารเฉยๆกับการทำงานในสายอาชีพอาหารเลยมันต่างกันมากน้อยยังไงอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกที่จะบอกคุณแม่ว่าขอออกจากมหาลัยหาที่เรียนที่อื่นดูนะครับที่เราได้ทำครัวเราได้ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเออเราน่าจะชอบมันจริงอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีครับแล้วก็เป็นเจ้าของร้าน MOTHER Restaurant ครับตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงครับในร้านตอนนี้เป็น executive chef Owner ครับดูแลภาพรวมของครัวทั้งหมดครับคิดเมนูในแต่ละซีซั่น หลังจากเรียนจบจาก Oriental นะครับก็เข้าทำงานที่ร้านอาหารชื่อว่า eighty twenty Restaurant ในสไตล์ตอนนั้นที่เข้าไปทำอาหารนะครับเราเข้าไปเป็น commis chef เพราะว่าเราเพิ่งจบใหม่เข้าไปดูแลในส่วนของ cold station ที่เป็นครัวเย็น ตอนที่เราได้เริ่มเข้าไปทำอ่ะเรารู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่เราเรียนมาค่อนข้างเยอะมากอาหารที่เขาทำมันเป็นไทยฟิวชั่นจะมีความเป็นเอเชียมีความ twist ซึ่งเราอ่ะจบครัว international มาเพราะนั้นน่ะอาหารนานาชาติที่เรารู้จักมามันมีส่วนน้อยมากที่ได้ใช้กับที่นั่นเลยครับแต่ว่ามันก็จะมีเทคนิคมี base พื้นฐานที่ที่ใกล้เคียงกันก็ได้เริ่มทำงานที่ eighty twenty เป็นที่แรกครับ ตอนที่เราอายุประมาณสักสิบเจ็ดนะครับเราจบม.ปลายแล้วแล้วก็ต้องเริ่มเลือกเรียนสายไหนสักสายหนึ่งอะไรเงี้ยพอคุณแม่ถามว่าจะไปเรียนที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ตอบว่าไปเรียนดุสิตละกันไม่รู้หรอกว่าจะสอบเข้าไปได้ไหมเพราะเราก็บอกว่าเราเหลวไหลเหมือนกันเรียนไม่เก่งเกรดเฉลี่ยต่ำเกรดเฉลี่ยน้อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็อ่ะลองไปสอบดูก็ติดเข้าไปณวินาทีแรกที่เราบอกเขาว่าเราจะออกจากมหาลัยอะครับคำถามแรกที่เขาถามกับเรากลับมาก็คือว่าออกแล้วไปไหนเขาอยากให้เราวางแผนไว้แล้วว่าถ้าเราออกเราไม่ทำสิ่งนี้เราจะทำสิ่งไหนพอเราให้คำตอบเขาได้เขาก็เขาก็ยินดีครับ การทำอาหารมันคือความสุขเนาะเราสนุกกับมันมากๆกับการที่เราได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักอะไรใหม่ๆเวลาเราไปเจอเชฟคนอื่นๆได้มีการ collab กันได้มีการร่วมงานกันแนวคิดหรือเทคนิคใหม่ๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเซอร์ไพรส์การที่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรื่อยๆอ่ะเรารู้สึกเราเรา enjoy กับมันมากๆหลังจากที่ออกจากร้านอาหารเก่ามาสักปีสองปีครับมีเชฟแล้วก็พี่ที่รู้จักเนี่ยเขาชวนมาลองทำ consult ดูเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าการที่เข้าไปดูในครัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับเขาจะมีโปรเจกต์มาว่าร้านอาหารร้านนี้หรือโรงแรมที่นี้ตอนนั้นเราก็จะเป็นคนที่ดูแลเรื่องเรื่องอาหารเป็นหลักในการคิดเมนูดูแลเรื่อง ingredient ในการดูแลเรื่องการสั่งของในการ management ในครัวทั้งหมดรวมไปถึงการ training พนักงานของร้านอาหารหรือโรงแรมนั้นๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็คุยกับพี่ที่เคยทำอาหารด้วยกันลองลงทุนเริ่มที่จะทำร้านสักร้านหนึ่งครับก็เลยมาเป็นร้าน MOTHER ครับตอนนี้ ใช้คำว่า Mother เหมือนกันนี่แหละครับ เพราะว่าเราเราอยากทำอาหารที่เป็นรสมือแม่ เป็นอาหารที่เรากินแล้วก็นึกถึงแม่ หรืออาหารที่คุณแม่เคยทำให้ทาน หรือคุณย่าเคยทำให้ทาน เพราะว่าทั้งคุณแม่แล้วก็คุณย่าเนี่ยเป็นคนที่เข้าครัวเหมือนกันทำอาหารเหมือนกัน เกินครึ่งหนึ่งของชีวิตหรือเกือบจะทั้งหมดเลยอ่ะก็จะเป็นอาหารที่ได้กินจากคุณแม่ไม่ใช่อาหารถุงที่คุณแม่ซื้อให้กินคอนเซ็ปต์ตอนนั้นมันก็เลยชื่อ MOTHER ที่เป็นอาหารรสมือแม่เป็นคาเฟ่ตอนกลางวัน เราดีไซน์ร้านออกมาเนี่ยด้วย mood tone ร้านอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นร้านอาหารหรือเป็นคาเฟ่ที่ขายกาแฟแบบที่เราอยากได้แล้วเราให้คำนิยามกับ MOTHER ครับว่าเป็นผู้ให้กำเนิด จากเดิมที่เรามองว่าคำว่า Mother คือแม่แม่ที่เป็นปัจเจกบุคคลอย่างเดียว ตอนนี้กลายเป็น MOTHER คือผู้ให้กำเนิดในทุกๆด้านของเรา เราพูดถึง สอง part หลักๆ ก็คือ part แรกคือตัว Motherhood ที่เป็น Mother ที่เป็นคุณแม่ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือที่เป็นเหมือน background ของร้านเราก็คือตัว Mother of Nature เพราะว่าจุดประสงค์หนึ่งของร้านก็คือการทำให้ลูกค้าที่เข้ามาทานได้รับรู้ว่าสิ่งที่เขาตักเข้าปากไปอ่ะมันคืออะไร มันมาจากที่ไหน ให้คำว่า prosperous eat เนี่ยเป็นเหมือนการทานอาหารมื้อหนึ่งของลูกค้าที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่แค่ได้ความอร่อยไปอย่างเดียว แต่อยากให้เขาได้ครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกๆด้านในอาหารมื้อนึงที่เขาได้มาทานที่นี่ ถ้าบอกว่าเริ่มทำอาหารแบบลงครัวเลยอะครับ คุณย่าก็จะเป็นคนโบราณก็จะหวงครัว เพราะเขาเป็นแม่ครัวเขารู้สึกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ที่เดิมของเขาอะไรเงี้ยครับ ตั้งแต่เด็กมาเลยเนี่ยสามสี่ทุ่มเนี่ยก็จะแอบเข้าไปใช้ครัวคุณย่ากัน เข้าไปทำนู่นนี่นั่นแอบทำกันอะไรเงี้ย แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยช่วงอยู่มต้น เริ่มขอคุณแม่ไปเรียนทำขนมบ้างไปเรียนทำเค้กบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาทำเองบ้าง ลองชิมบ้าง ให้คุณแม่ชิมบ้าง ตัวเองกินบ้างอะไรเงี้ยครับ ชัดเจนที่สุดเลยเนี่ยก็คือคุณย่าครับ คุณย่าเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือน inspiration ที่จุดประกายแล้วอะครับ การที่ผมเลือกที่จะไปเรียนที่ Mandarin Oriental ที่เป็นโรงแรมหลักสูตร หนึ่ง ปีตอนนั้นนะครับ เรารู้ว่าพี่ชายเราเคยไปเรียนมาก่อน พอจบปุ๊บเขาก็ไป intern ที่อเมริกา อยู่ประมาณปี สอง ปี เพื่อที่เข้าไปทำร้านอาหารในอเมริกาเข้าไปหาประสบการณ์ ในช่วงที่ผมตัดสินใจที่เข้าไปเรียนอะคือผมเห็นเขาทำงานอยู่ที่อเมริกาแล้วก็กำลังจะกลับเออจริงๆ พี่ชายก็ก็เป็นอีก inspiration หนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราเลือกที่เข้ามาเรียนในสายอาหาร เราไม่ได้มีพรสวรรค์อะไร แต่ว่ามันอาจจะมีส่วนที่เป็นอุปนิสัยหรือบุคลิกภาพ ก็ต้องยอมรับว่าบางอย่างมันได้มาจากพันธุกรรม ไม่ว่าจะเป็นของคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ตาม perfectionist ความแบบว่าจู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นนิสัยของคุณแม่ที่เรารู้สึกว่าเราติดมา เรารู้สึกว่าในส่วนที่เราทำในทุกๆวันนี้เรา happy กับมันมากๆ เรามีความสุขกับมันมากๆ มันมีส่วนน้อยมากๆที่เรารู้สึกว่าเราทุกข์กับสิ่งที่เราทำอยู่มันอาจจะไม่ใช่ความทุกข์ด้วยซ้ำอาจจะเป็นแค่ความความเครียดจากงานหรืออะไรบางอย่าง ถ้าพูดถึงประสบความสำเร็จในส่วนของสิ่งที่เราทำอยู่ เรามีความสุขกับมันมากๆครับถ้าถ้าพูดในมุมนี้ผมว่าก็ก็ประสบความสำเร็จครับ วิธีการพัฒนาสำหรับสายอาชีพเนี่ยผมมองว่า ความเป็นมืออาชีพครับมันต้องทำทุกๆวัน การที่เราฝึกทำมันทุกๆวันนะครับหาความรู้ตลอดเนี่ยผมมองว่ายังไงมันก็พัฒนาฝีมือตัวเองไปได้เรื่อยๆ การทำอาหารนะครับผมว่ามันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก เพราะฉะนั้นคนก็จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะลองทำหรือบางคนก็จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะลองกินดู มันอาจจะอร่อยหรือไม่อร่อย แต่ว่ามันไม่มีผิดหรือถูกเลยครับผมว่ามันเป็นครีเอทีฟมันเป็นไอเดียมากกว่า ถ้าเกิดเรายอมรับ แง่มุมหรือไอเดียของคนอื่นๆอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็จะทำให้ตัวเองช่วยพัฒนาตัวเองได้เยอะเลยครับ มองว่าตัวเองเป็นคน เป็นคนมีความตั้งใจครับ เป็นคนแก่นิดนึงเหมือนกัน ผมมีเพื่อนวัยเดียวกันค่อนข้างน้อยมาก เราซึมซับกับคนที่อายุเยอะกว่าเราค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับ เป็นคนมีเป้าหมายครับ แต่ว่าเป้าหมายของผมส่วนใหญ่จะเป็นเป้าหมายแบบ one year หรือ five year เป็น plan year สั้นๆ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราเราทำตรงเนี้ยสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้ plan ในระดับต่อไปได้ เวลาทำงานก็จริงๆค่อนข้างเป็นคนซีเรียสครับ อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตอนที่เราทำงานอะไรเงี้ยครับหัวหน้างานหรือว่าเชฟที่เราเคยทำด้วยเขาก็ค่อนข้างเห็นความตั้งใจของเรา แล้วก็ให้เราขยับตำแหน่งเลื่อนเป็นจากเชฟที่อยู่ใน station ธรรมดาก็เป็นคนดูแล station ที่เป็นครัวเย็นทั้งหมดอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างเป็นคนละเอียดไงครับเพราะว่าคุณแม่จะค่อนข้างติด perfectionist ทุกอย่างมันต้องเป๊ะอะไรที่มันออกมาไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้อะขัดใจตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เป็นแบบนี้ เราคิดไว้ว่ามันต้องเป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้ ผมว่าวิธีคิดแล้วก็วิธีจัดการปัญหาครับมันมาจากประสบการณ์มากกว่า เพราะว่าตอนที่เราเริ่มเปิดร้านอาหารนะครับจริงๆเรา list ออกมาเป็นข้อๆเลยด้วยซ้ำว่า คาดว่าหลังจากที่เราเปิดร้านอาหารมาแล้วมันจะมีปัญหาในด้านไหนตามมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของ business เรื่องเงินก็ตาม หรือว่าปัญหาในเรื่องของพนักงานในการดูแลพนักงาน หรือแม้กระทั่งปัญหาที่เกี่ยวกับลูกค้าอะไรเงี้ยครับทั้งจากประสบการณ์แล้วก็จากสิ่งที่เราเคยเห็นหรือเราสอบถามกับคนที่เคยมีประสบการณ์มา พอเรา list ปัญหาไว้ได้อะเราจะรู้แนวทางคร่าวๆว่าเมื่อมันเกิดปัญหาเนี้ยเราควรจะแก้ไขมันยังไง Location ที่ร้านตั้งอยู่เนี่ยเมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้วครับตอนที่ผมเริ่มเรียนอาหารเนี่ยแมนดารินโอเรียนเต็ลเนี่ยก็ตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงตั้งอยู่ช่วงบางรักเส้นนี้แล้วก็หลังจากที่เรียนจบมาแล้วก็ได้เริ่มทำร้านอาหารร้านแรกที่ eighty twenty เนี่ย eighty twenty เนี่ยก็ตั้งห่างจากร้านนี้ออกไปประมาณสักสามร้อยเมตรช่วงเวลาตั้งแต่เราเรียนจนเราเริ่มทำงานในร้านอาหารนะครับเราใช้ชีวิตอยู่ในย่านนี้มาตลอดตั้งแต่ช่วงแรกที่ก่อนจะเป็นโควิดเนี่ยต่างชาติจริงๆบนถนนเส้นนี้มีต่างชาติแบบว่า traffic ของต่างชาติค่อนข้างดีด้วยอะไรเงี้ยครับ จุดประสงค์ของร้านเนี่ยอยากจะให้ความสำคัญกับแหล่งที่มาแล้วก็อยากให้ลูกค้ารู้จักกับตัววัตถุดิบที่เราใช้อะไรเงี้ยมันคืออะไรสิ่งที่เขาจะได้ทานเข้าไปอะไรเงี้ย part ตรงนี้ค่อนข้างเป็นส่วนสำคัญแล้วก็ทุกๆครั้งที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการหรือเข้ามาทานอาหารในร้านของเราอ่ะเขาก็จะได้ประสบการณ์สิ่งใหม่ๆหรือว่าบางอย่างที่เขาไม่ได้รู้จักหรือว่าไม่เคยเห็นไม่เคยทานมาก่อนอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะให้ลูกค้าได้ประสบการณ์ตรงนั้นกลับไป รสชาติอาหารของที่ร้านนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรสชาติที่คนเอเชียค่อนข้างคุ้นเคย base รสชาติของเราเนี่ยมันถูกคิดมาจากอาหารไทยส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็น Asian ที่หลาย ๆ ชาติเนี่ยเขา blend กัน เพราะนั้นเนี่ยรสชาติจะค่อนข้างเป็นคนเอเชีย มีรสชาติค่อนข้างครบรสครับ process ในการเริ่มคิดอาหารนะครับคอนเซปต์ใน season ที่เราจะใช้เนี่ยคอนเซปต์นั้นอ่ะมันยึดโยงกับตัวคอนเซปต์ของตัว branding หลักเรายังไง เมื่อเราคิดคอนเซปต์ใหม่ตรงนั้นได้แล้วครับเราก็จะคิดว่าเราอยากจะเสิร์ฟที่กี่คอร์สเมื่อเราคิดว่าเราอยากจะเสิร์ฟกี่คอร์สได้แล้ว เราก็จะมา pick up ที่ตัวโปรตีนหรือว่าตัว ingredient หลักว่า สิบสอง คอร์สตรงนั้นเนี่ยเราอยากจะเสิร์ฟอะไรบ้าง แต่ละ ingredient เนี่ยมันจะต้อง balance กัน เราก็จะเอา ingredient หลักตรงนั้นอะมาคิดเป็นเมนูอีกทีหนึ่ง เปิดร้านคาเฟ่ที่ใช้ชื่อว่า Daughter ผมอาจจะเปิดบาร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์กลางคืนที่ชื่อว่า Father เป็น look ของคุณพ่อที่ชอบดื่มหน่อย เป็นนักดื่มหน่อยทำ product อะไรสักอย่างขายออนไลน์ในแบรนด์ที่ชื่อว่า Sun หรืออะไรเงี้ยครับ เราอยากให้ MOTHER เป็นจุดกำเนิดตัว MOTHER ที่เป็น branding ของร้านอาหารในตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนผู้ให้กำเนิดแบรนด์ถัดๆไปหลังจากนี้ การใช้ชีวิตที่ผ่านมา เรามองว่าเราเลือกเส้นทางของตัวเอง เราเลือกแล้วว่าเราอยากจะทำอะไร เราอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับอะไร สิ่งที่เราชอบอะครับที่เราทำอยู่เนี่ยมันต้องสามารถดูแลตัวเราได้ด้วยณตอนนั้นที่เรานึกแบบนี้ได้เราก็เลยมองว่างั้นเราก็ต้องหาอะไรทำที่มันจริงจัง ถ้าเกิดเราทำสิ่งที่เราชอบ แล้วสิ่งที่เราชอบมันสามารถ make money ได้อะเราน่าจะทำมันได้ดีเสมอครับ สำหรับคนที่เลือกในเส้นทางของตัวเองแล้ว อยากจะทำอะไร อยากจะอยู่ในสายอาชีพไหน หรืออยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตในรูปแบบไหนครับต้องรู้จักตัวเองให้มาก ผมว่าการทำความรู้จักกับตัวเองให้มากเป็นเรื่องสำคัญทำสิ่งที่เราเลือกแล้วก็มันเหมาะสมมันเข้ากันกับสิ่งที่กับสิ่งกับความเป็นตัวเราครับยังไงผมว่าก็ก็ประสบความสำเร็จได้ครับ